안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop กันนะครับ และในคลิปนี้นะเราก็จะมาพูดถึงการจัดอันดับนะครับ แต่จะเป็นการจัดอันดับราคาต่อ1โพสต์ IG ของศิลปิน K-pop ที่สูงที่สุด เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใน Top 5 นั้นจะมีไอดอล K-pop คนไหนที่สามารถสร้างมูลค่าโพสต์ของ IG ต่อ 1 โพสต์ได้สูงที่สุดมาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 กันดีกว่านะครับ อันดับที่ 5 นั้นเป็นของพี่ jin จากวง bts นั่นเอง พี่ jin bts นะครับสามารถทำไปได้ 292,000 เหรียญสหรัฐนะครับต่อ 1 โพสต์ IG เรียกได้ว่าเป็นบาร์ที่สูงมากๆเลยนะครับกับ Top 5 ราคาต่อ 1 โพสต์ของ IG ศิลปินไอดอล K-pop ไปกันต่อเลยในอันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 4 นั้นเป็นของสาว Rose จาก blackpink นั่นเอง สามารถสร้างมูลค่าไปได้มากถึง 472,000 เหรียญต่อ 1 โพสต์ IG เรียกได้ว่ากระโดดขึ้นมาเป็น 2 เท่าของพี่ jin จาก Top 5 เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ในอันดับที่ 3 อันดับที่ 3 นั้นยังเป็นของสาวๆ blackpink นะครับ นั่นก็คือพี่ใหญ่ Jisoo ซึ่งพี่ Jisoo นะครับสามารถสร้างมูลค่า 1 โพสต์ IG นั้นได้สูงถึง 474,000 เหรียญ ซึ่งสูงจาก Rose มาประมาณ 2,000 เหรียญนั่นเอง ถือว่าเป็นอันดับที่ 3 ที่ขึ้นมาแรงมากเลยนะครับ ไปกันต่อเลยในอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 นั้นก็ยังเป็นของสาวๆ blackpink เหมือนเดิม นั่นก็คือ Jennie Ruby Jane ซึ่งสามารถทำไปได้ 511,000 เหรียญต่อ 1 โพสต์ IG เป็นราคาที่กระโดดขึ้นมาสูงมากๆเลยนะครับ กับอันดับที่ 2 ในการสร้างมูลค่าจาก 1 โพสต์ IG ของ Idol K-pop และอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 1 ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นใครนะครับ นั่นก็คือ Lisa Blackpink นั่นเอง สามารถสร้างมูลค่าต่อ 1 โพสต์ IG นั้นได้สูงถึง 617,000 เหรียญ และดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับ ราคานั้นจะถูกเพิ่มขึ้นไปอีกด้วย จากยอด follower ที่มียอดผู้ติดตาม IG ของ Lisa นะครับ สูงถึง 104 ล้าน 104 ล้านคนกันเลยทีเดียว แถมยังเป็นตัวเลขราคาที่โหดมากๆเลยนะครับ 600,000 กว่าเหรียญ ถ้าตีเป็นเงินไทยเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ 22 ล้านบาทต่อ 1 โพสต์นั่นเอง และนี่ก็เป็น 5 อันดับนะครับไอดอล K-pop ที่สามารถสร้างมูลค่าจากโพสต์ IG ต่อ 1 โพสต์ได้สูงที่สุดในวงการ K-pop นะครับ อันดับที่ 1 เป็น Lisa อันดับที่ 2 เป็น Jennie อันดับที่ 3 พี่ใหญ่ Jisoo และอันดับที่ 4 เป็น Rose ส่วนอันดับที่ 5 เป็นพี่ jin BTS นั่นเอง ใครเป็นแฟนคลับคนไหนก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไป engage ศิลปินที่เราชื่นชอบกันได้ และคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการจัดอันดับมูลค่าโพสต์ของ IG ไอดอล K-pop กัน และถ้าหากว่ามีการจัดอันดับกันใหม่เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง